หน่วยผัก เรื่องการดูแลรักษาพืชผัก ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่ 3/4 ค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
กินผักกันเถอะเรา บัวบัวบักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บัวบัวบักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บัวบัวบักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บัวบัวบักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
เด็กๆ คะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ เคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลง ผัก เด็กๆ ทราบไหมคะว่าในเนื้อเพลงมีผักอะไรบ้าง เด็กๆ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามท้ายบทเรียนกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษา พืชผักกันนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ ปลูกผักหรือที่บ้านเด็กๆมีสวน ใครปลูกผักนะคะ เราบำรุงดูแลรักษาโดยข้อ 1 รดน้ำ 2. พรวนดิน 3. ใส่ปุ๋ย 4. ต้องหมั่นคอยกำจัดวัชพืชเพื่อไม่ให้อะไรคะ ไปแย่งอาหารของพืชผักของเรานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาตอบ คำถามท้ายบทเรียนกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้ ข้อ 1 ในเนื้อเพลง ผัก มีผักกี่ชนิดอะไรบ้าง 2. เรามีวิธีบำรุงดูแลรักษาพืชผักของเราอย่างไรบ้าง เด็กๆ อย่าลืมตอบกันมานะคะ อัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมงานเมื่อวานนะคะ คุณครูได้ให้เด็กๆ ปลูกหอมนะคะ สำหรับวันนี้ ครูจ๋าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ